สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับบรรยากาศยามเช้าเนาะมื้อนี้ก็ขวัดถ่านพี่น้องขวัดแต่เมื่อคืนนี่พุ่นแหละเนาะจนอันสองทุ่มสามทุ่มซุมเฮาจังอันได้หยุดขวัดพี่น้องเฮ็ดได้แต่ตอนกลางคืนเพราะว่ากลางเว้นมันฮ้อนพี่น้องเอ้ยกลางคืนแล้วก็บ่มีแดดแล้วก็อากาศก็ลมอยู่เนาะมีลมพี่น้องก็อากาศเย็นดี โตที่เรือก็อยู่ในรถไทยนี่แหละแก่ขึ้นมาเพราะว่าแม่เพิ่นว่ามื้อนี้ฝนสิตกว่า ก็เลยเอาขึ้นมาไว้ก็อยากให้มันตกอยู่เนาะ อยากให้มันตกตกนี่พอดีมันเฮาสัตว์ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ถ่านทางลังนี่ก็เอาขึ้นมาจากเตาแล้วพี่น้องส่วนนี่ก็เฮาได้ใส่เป้าได้ประมาณสิบเอ็ดสอบเมื่อคืนนี้เนาะก็ขวัดขวัดขวัดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกกลางคืนก็ม่วนได้มันบ่แดดมันบ่แดดบ่อ้าวเนาะ ก็เฮ็ดจนอัน เมื่อยเลยเมื่อยแล้วก็พากันนอนเลยพี่น้องเอ้ย อันทางล่างนี่ก็คือแก่ขึ้นมายันฝนตกห้ามว่ะแล้วก็มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาใส่เป่าเนาะอันรวมแล้วว่าในเตาหนึ่งนี่เฮาสิได้เท่าใดพี่น้องก็เฮ็ดไว้ใส่เองนี่แหละบ่ได้เฮ็ดขาย อ่าเพิ่นขายก็มิกี้นี่หาสอบสามสิบพี่น้องพี่น้องสอบปูนให้เด้ปูนกากระต่ายบ่แม่นปูนกาสร้างกากระทิงให้เด้พี่น้อง สอบสามสิบแต่ตอนนี้มันลงแล้วประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกประมาณนี้แหละพี่น้องแต่การไล่แล้วมันก็บ่จุบได้มันบ่คุ้มค่าแฮงเฮาเพราะว่าแฮงเฮา น้ำมุกน้ำมันตัดไม้แล้วก็ น้ำมันลดไปแก่แก่แล้วก็ลงอีกเฮาได้ ปั้นเตาอีกแล้วก็ได้สุมไฟอีกแล้วก็ มาขวัดเอาใส่กระสอบแล้วก็มาหยิบอีกพี่น้องเอ้ย คิดแล้วกระสอบหนึ่งเศร้าเศร้ากว่าพันนี่ก็บ่ค่อยคุ้มเนาะคันตอนซื้อเพิ่นแล้วก็อยากได้แต่โต๊ะถูกอยากได้แต่ราคาถูกบัดมาเฮ็ดเองแล้วก็โอ้ยคือเมื่อยใช่ป่ะ ก่อนแรงบันดาลใจที่เฮ็ดนี่ก็คือ ไปซื้อถ่านเข้า อ่าอยากได้สิบสอบพี่น้อง สิบสอบสอบเพิ่นสิขายให้วังหันหาสิบเจ็ดบ่หรือสิบแปดนี่แหละก็พอดีเป็น สองแสนบ่หรือสามแสนนี่ก็บ่มั่นใจเด้ ไล่เลขบ่เป็น ก็เออได้เลยเด้ออันนี้เลยว่าเอามาส่งให้แน่เด้อว่าสิหั้นนะ ก็ว่าสิมาส่งมื้อนั้นและมื้อนี้มื้อนั้นและมื้อนี้ตัดสินใจไปเอาเองว่าว่าค่อยขายเลยเด้อถ่านเจ้าค่ะงวดหน้าจังเอาเนาะ งวดอันข่อยกำลังลงขวัดใหม่บัดนี้จังเอา ทั้งที่เขาให้เงินไปเลย จำเงินไปเลยอันความเพิ่นอยากได้ให้กันเออเบิกก่อนสำนั่นเบิกก่อนสำนี่โอ้ยให้ไปเลย ที่ยังเหลือข้างเพิ่นก็ห้าสิบพันกีบเอาเงินเฮาไปเลย ได้ถ่านเพิ่นเอาไปขาย ถ่านมันเป็นถ่านของเฮาแล้วขายให้คนอื่นความพยศ แล้วก็ หึนหึนแล้วก็เอาเงินคืนแล้วก็มาเฮ็ดซะ กะเฮ็ดรอบนี้ทบีดกะ รู้สึกว่าโอเคอยู่พี่น้องเพราะว่ามันใหม่ ใหม่ได้หลายเติบเนาะแบบเกือบสุดสุดเกือบหมดทุกอันหั้นนะ ก็มีแต่สีเก็บลง เก็บลงกระสอบพี่น้องเอ้ย ส่วนสมุนเฮาก็เอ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 นี่ ยังผูกเพิ่นไว้บ่ได้ผูกหากเอาผูกสองมื้อพาลูกไปกินอันหญ้าถึกน้ำหมอกค่ะปากเปื่อยเบิด ปัวยากยาก อันจุน้อยๆอันนั้นก็ปัวสิเข้าเป็นเดือนแล้วยังบ่หายอยู่ ซ้ำบ่นำแมงวันไปไข่ใส่ปากแล้วก็เจาะปากเปื่อยอีกอุ้ย ลำบากเลี้ยงแบกก็ได้ น้อยๆอันนี้ปากเปื่อยได้นี่ น้อยๆนี่ก็บ่แม่นสิยังปากเพิ่น เก็บลงจากรถก่อนพี่น้อง มันจังหายสบาย บ่ฮู้สิได้หน้าหรือบ่ เพราะว่า โตงามๆค่ะเขาสิเอาไว้ใส่หน้า งามตัวนี้ ปล่อยแล้วแบกก็ได้ ไหลมันห้อง อืม ฮะ โอ้ย นั่น สิล่มแหละ อือฮึ ตกลงเบื้องนั่น อัดปากอัดดังก็อัดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยใจขาด ไม่บ่ค่ะ นี่ ขี่มันจะฮุบเอาหล่นนะ มัน อันที่ว่ามันใหม่บ่เบิดคือว่าสิหาพี่น้องดังหาลูกคักแท้ๆ หนึ่งข้าวนี่ก็สุกไว้แท้ๆ เบิ่งจากสภาพฐานของเฮาคือสิกล้าอยู่ ฟังจากเสียงนะจ๊ะ แล้วเอาผ้ามาพันเอา ใส่แล้วนะ เดี๋ยวว่าไผ ว่าเห็ดหน้า ในหลบอะไรในรถนี่ยังสิได้หลายศอกเลยล่ะพี่น้อง เอาลงมาเถื่อละหน่อย เปลืองพื้นที่เอาลงมาหลายนะ เต็มสอบแล้ว อีกไม่นานก็เต็มสอบ ทอดทบ เก็บมือเอาสิ สมมติว่าใส่เบิดใหญ่ๆว่าสิฮะ บ่คักปานใด ผ่านไปแล้วสอบหนึ่ง สอบที่สองแล้วนี่ ยังเกิน แล้วแล้วพี่น้อง อันนี้คือว่าสิว่าเฮ็ดหน้าแล้วก็เพิ่นใหม่บ่อยากเบิดเนาะ ได้จักสอบ หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้า สิบห้าสิบห้า อันนี้คือปลายเลยพี่น้องตัวที่ใหม่บ่เบิดเฮ็ดพื้นอีกก็ได้ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสอบพี่น้องเลย แต่อยู่หลุมกะ ยังสิได้อีกอยู่ดอกอยู่เตามันเอง ส่วนอันกองกองอยู่นี่คือ ปลายที่เพิ่นใหม่บ่เบิดเฮากะ ถ้าทุบเอาอีหลีก็ยังจะได้อยู่ได้นี่พี่น้อง ยังได้ฮอดเช้าพุ่นแหละคันเล็มเอา อันนี้ไว้เฮ็ดหน้า เมื่อยแล้วก็หยุดแหละฮ้อนแหละ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งอยู่เตาก่อนพี่น้อง ส่วนอันนี้ไม้ที่ตัดไว้พี่น้อง จากมือได้แหละสิได้ลงอีก เตาเฮาก็เจาะแหละกึ่งปึง บัดนี้เฮาก็สิบ่ได้อบเบิดพี่น้องอบแต่อันนะ นี่ได้พี่น้องยังสิได้มาเก็บอยู่ได้นี่เพราะว่ามันยังมีแต่ โตคักๆ ส่วนทางในก็ โอ้ยังมีแต่อันใหญ่ๆ ยังบ่ได้เบิดได้เด้อ ยังได้อยู่เป็นศอบปุ๊ เล็มเอาอีกแถวนี้ เพราะว่าเห็ดกลางคืนน่ะเห็ดคุลบคุลบไป บัดนี้ก็เอาพื้นเข้าหูอันนี้แล้วพี่น้อง ใจอยากขาดอยู่ดอกเพราะว่ามันบ่มีอันอากาศเนาะเข้าไป ครั้งแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีคิดยันเพิ่นรู้อยู่แต่ก็บ่รู้จบเจือเนาะ อันนี้เตรียมลงงวดต่อไปพี่น้อง งวดต่อไป หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้า สิบห้าสิบห้า อันนี้คือปลายเลยพี่น้องตัวที่ใหม่บ่เบิดเฮ็ดพื้นอีกก็ได้ สิบหกเจ็ดสิบแปดศอกพี่น้องเลย แต่อยู่หลุมกะ ยังสิได้อีกอยู่ดอกอยู่เตามันเอง ส่วนอันกองกองอยู่นี่คือ ปลายที่เพิ่นใหม่บ่เบิดเฮากะ ถ้าทุบเอาอีหลีก็ยังสิได้อยู่ได้นี่พี่น้อง ยังได้ฮอดเช้าพุ่นแหละคันเล็มเอา อันนี้ไว้เฮ็ดหน้า เมื่อยแล้วก็หยุดแหละฮอดแล้วแล้วแล้วพี่น้องก็รวมทั้งหมดได้สาวสอบเนาะแต่ก็ยังบ่ได้หยิบปากดอกบ่ฮู้ว่าสิหยิบหรือบ่อัน ปากกระสอบมันนี่ เขาสิเขาเจ้าสิเอาไม้งามๆแบบ เบิ่ง แบบนี้ เอาโตงามๆประมาณนี้เอามาปกหน้ามันให้เด้แล้วก็เอาเสือกพางมายิบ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 พี่น้อง ตัวใดที่มันเกยออกว่าสิก็ใส่เลื่อยตัด <laughs> ตอนยังน้อยนี่ก็เฮ็ดคือกันก็เลยแบบ ก็เลยพอได้รู้จักอยู่ เฮ็ดพี่น้องเอ้ยตะกี้ก็เฮ็ดตอนอ้ายยังบ่ทันได้ไปไทย <laughs> ลองจกเบิ่งดังนี่มีแต่ดำ <laughs> อันเมื่อคืนนี่ก็ อ๋อ ทั้งคอทั้งหูดังแบบลมเอาสูดลมหายใจเข้าไปนะพี่น้องแล้วมันดำดำ <laughs> อันนี้ก็บ่ค่อยปลอดภัยต่อตัวเองปานใดเนาะแต่มันอัดบ่ได้พี่น้องอัดก็เข้าคือเก่าแต่ก็สิเข้าน้อยเข้าน้อยแต่มันหันใจบ่ออก บ่ได้ กะ แล้วแล้วพี่น้องจักมื้อใดเพิ่นสิพาลงอีกเนาะ พาลงก็จักสิได้ลงหรือบ่ข้อยเองก็ยากน้ำมันแบ้แบ้เข้าสวนส่วนแบ้ไปนี่กา มีมาแถวโคกแถวป่าไล่คบอีกจักไปกินแบ้ไผมื้อน่ะแก่ป๊าโธ่ อยากฮู้อยู่ว่ามาผู้ใดคือขวางแท้ สำหรับถ่านของเฮาก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะพี่น้องถ้ามันใหม่เบิดใหม่ชุดเบิดก็น่าจะซาวซาวปลายพู้นแหละแต่นี่ก็น่าจะได้ซาวถ้าเฮาได้เก็บ ถ้าเฮาได้เก็บได้เมียนหมดหั้นนะแต่นี่เมียนยังบ่ทันหมดเนาะเมื่อยก่อน มันมันแดดเฮ็ดได้แต่อันตอนเช้ากับตอนแลงก็ส้มแล้วเฮาเฮ็ดกลางคืนเมื่อคืนนี่ก็ ก็บ่ได้ร้อนบ่ได้หยังก็มีแต่เมื่อยธรรมดาปกติเพราะว่าเฮ็ดเวียกมันก็สิเมื่อยแหน่กับฝุ่นมันน่ะเด้เข้าเข้าปากเข้าดังก็สิหายใจบ่ค่อยสะดวกพี่น้อง ถ้าเฮ็ดกลางเว็นผัดแดดเฮ็ดก็บ่ค่อยได้เนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาเนี่ยเด้อก็ได้ทานหลายเนาะคันคันว่ามีคนขอซื้อพี่นอกพี่น้องก็ คือสิได้ให้ ถ้าพวกเขาอัน พวกเขาอันมาซื้อเองค่ะก็บ่ให้ดอกพี่น้องเอาไว้ดังเองเพราะว่ายามฝนค่ะเฮาลำบากเนาะลำบากอะไรยามฝนนะ ลำบากปบฝนดังพื้นกับพื้นเปียกแล้วก็นึ่งข้าวก็สองชั่วโมงก็บ่สุกบัดนี้เฮาได้ถ่านแล้วเฮาก็สบายสะดวกสบายตัวเฮาเองพี่น้องเอ้ย ก็สิเก็บไว้ดังยามฝนพู้นแหละหรือว่ามื้อใดบ่มีพื้นก็ยกเพิ่นไปดังเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดี